เอาแก้วเล็กไหมล่ะ ฮะ ใช่เหรอ
ติดก่อนไม่ได้เหรอ แป๊บเดียว
ในใคร แค่มา อะไรของใครเนี่ย ฮะ ตั้ม ของใครเนี่ย อ๋อ แอดมินไม่อยู่
ลบมุมกลางให้นะ
ขโมยภาคเลย
ทักทายแฟนเพจแล้วก็แฟนๆทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้เราสัญจรมาที่สนามตะกร้อปีนังนะครับมาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับระหว่างน้องเต้จุฬานะครับเจอกับกะลานะฮะพม่าเดินสายนะครับฝั่งโน้นนะครับ คู่นี้นะเคยเจอกันมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับเป็นฝั่งทางน้องเต้จุฬานะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ15-13 แต้มนะฮะชนะ2เม็ดนะครับ มาดูตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นการแก้มือของกุ กะลาก็ว่าได้นะฮะ กะลานี่ฟอร์มก็ช่วงนี้กำลังฟอร์มดีนะฮะน้องเต้ก็อยู่ในช่วงฟอร์ม drop นะฮะก็เลย ถือว่าเป็นการ กลับมาปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่สนามปีนังนะครับเป็นการจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะไม่ได้ลงรายการนะพี่ขอมุมกล้องให้หน่อยครับ พี่ เอาละมาดูนะครับน้องเต้ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะส่วนกะลานี่ฟอร์มกำลังสดขึ้นมานะฮะเดินสายมาปะทะกันนะฮะ ตอนนี้ออกนำไปแล้วนะ 1-0 โอ้โหนะฮะเกมเสิร์ฟของกะลานะฮะสตาร์ทมาเป็น 2-0 แล้วนะเกม12 แต้มไม่มีดิวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับเป็นราคาหน้าสนามนะครับ สบายดีครับผมสบายดีนะสวัสดีคุณคำมณีนะคุณทวีศักดิ์ด้วยนะที่เข้ามารับชมแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับสนามภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับกะลานะเสิร์ฟ 2-0 ตัดหยอดมาลูกนี้พลิกเน็ตน้องเต้ยังอยู่นะฮะ เข้าเหลี่ยมไม่ถนัดเตะซันแบ็กไปติดเกี่ยวกะลานะลูกนี้ ตีหัวหยอดนั่นยังเกี่ยวได้นะลูกนี้ เตะเต็มรอบหายนะเอานะครับถ้าทำไม่แรงน้องเต้ก็มีเกมเกี่ยวเหมือนกันนะเป็นเวทต้นๆเลยนะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับโอ้นะฮะนานๆจะมีเดินสายมาปะทะกันนะครับเวท ระดับหัวแถวแนวหน้าเลยนะครับ กะลาก็นะเบอร์ต้นๆของฝั่งเมียนมาเลยนะครับส่วนน้องเต้ก็ถือว่าเป็นตะกร้อ ใช้ได้นะฝีไม้ลายมือนะครับ ตอนนี้ตามหลังอยู่ 0-2 นะครับ กะลานำนะครับ 2-0 นะฮะ สวัสดีครับครับผมสวัสดีนะฮะ คุณอ้นๆนะเข้ามารับชมนะครับทักทายเข้ามานะครับแต้ม 2-0 นะกะลาตัดนะหลอกหน้าเท้านะครับเกมเสิร์ฟของกะลานี่ถือว่าดีนะฮะ เสิร์ฟไม่ปั่นนะเสิร์ฟไปข้ามฟรีสไตล์นะครับไม่มีบล็อกด้วยนะครับ12 แต้มไม่มีดิวนะครับ 0-2 นะเสิร์ฟเข้าหน้าขวากะลายกหัวเข้ามากระทืบเนี่ยลูก อาชีพหลักของกะลาก็คือข้ามเขียวนะครับอาวุธนะครับกระโดดปาด กระทืบนะครับส่วนน้องเต้อาวุธหลักๆก็คือ กระโดดเตะเต็มรอบนะฮะหลังเท้านะครับ 2-0 แล้วนะฮะกะลาได้เสิร์ฟ ตรงนี้นะฮะเข้าหน้าสายสุดนะฮะยังทัน หมุนเกี่ยว360นะฮะเตะไปติดเกี่ยวกะลาลูกนี้ นะจังหวะ control ลูกมันต่ำเกินไปนะฮะหม่งไม่ทันนะฮะ โอ้นะนี่นะจังหวะเกมเกี่ยวของกะลานะถ้าตีไม่หนีตัวนะครับ เกี่ยวได้นะครับ สวัสดีครับผมติดตามตลอดครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ 0-2 แล้วปั่นเข้าหน้าขวา ลูกห่างนะถีบมา นะฮะเข้าหน้าซ้ายพอดีนะครับน้องเต้นี่เปิดแฉลบออกหลังนะครับโอ้น่าเสียดายนะจังหวะนี้กระทืบมายาวๆนะครับ สมุทรสาครชัดเจนครับครับผมคุณบัวกันนะฮะแจ้งความชัดเจนยะลาชัดเจนครับ คุณนำหน้ารามนะฮะแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับสวัสดีพี่สุริยาด้วยนะทักทายสติ๊กเกอร์เข้ามานะครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะสบายดีนะฮะเท้าล้านนะฮะเข้ามารับชมชิงเท่าไหร่แอดมินชิงอยู่ที่ 4,000 บาทนะฮะเป็นราคาหน้าสนามนะครับ เต็ม 0-2 อยู่นะน้องเต้เสิร์ฟตัดหน้าขวานะฮะกะลายกมาจอหน้านี้กระทืบแน่นอนนะฮะนะฮะอย่างนี้ไม่เหลือนะครับ กระทืบนี่แรงเลยนะฮะเท่ากับลูกกระโดดเตะนะครับ ไม่ใส่รองเท้าสำหรับกะลานะครับ ฝั่งถนัดนี่จะไม่ใส่นะฮะ แต้ม2-0นะฮะกะลาได้เสิร์ฟ หน้านี้ฮะปั่นยอดขวานะน้องเต้ยังทันอยู่นะฮะ เต็มรอบลูกนี้หายนะเอาละฮะเริ่มจะล็อกเกมเสิร์ฟของกะลาได้แล้วนะครับเริ่มต้นเกมมานี่ทางด้านน้องเต้หลุดนะฮะกะลาไล่สายมาแตกทั้ง2ลูกรวดนะครับ วันนี้มาเคหาฟอเจ็ดไหมครับไปนะครับเดี๋ยวดูน้องเต้เตะก่อนนะน้องเต้เตะ เหลี่ยมเดียวแล้วก็เหลี่ยม2-2ด้วยนะครับ ก็น้องเต้เตะเสร็จก็จะเดินทางไปประมาณบ่าย3 ถึง 4 โมงเย็นนะประมาณ4 โมงเย็นนะเดินทางไปฝอเจ็ดนะครับไปดูทางด้านอดีตทีมชาติไทยของเราเตะนะฮะเสกสรรทับทองนะครับเตะที่ฝอเจ็ดติดตามได้นะเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูนะฮะ นะนี่นะฮะถ้าลากเข้ามากระทืบหน้าเน็ตได้อย่างนี้ก็เกี่ยวยากนะฮะ สวัสดีครับปาจีนชัดเจนเกี่ยวครับครับผมคุณไต่ กุ๊ก รถถังนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับแต้ม2-0แล้วแชร์ยาวไปนะเพื่อนๆได้รับชมนะทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะไล่หน้าซ้ายน้องเต้ไหลเข้าไป โอ้โหนะไม่ใช่เหลี่ยมถนัดของน้องเต้นะฮะ ถีบไม่ข้ามนะฮะติดตาข่ายนะครับเป็นฝั่งทางกะลานี่หนีออกไปอีก1แต้มนะเป็น3-0แล้วนะครับ โอ้นะฮะคู่นี้ถือว่ามีราคาได้เสียพอสมควรนะฮะกองเชียร์หน้าเสือนี่ก็เยอะนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แฟนๆนะท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับชมทางสนามปีนังก็ยินดีต้อนรับนะครับพอมีเวลาเข้ามารับชมได้นะครับหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาก็ติดตามเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ได้นะฮะลูกนี้นะฮะน้องเต้ปาดไปติดเสานะฮะไม่ข้ามนะขยะกะลานะฮะขยับหนีออกไปเป็น4-0แล้วโอ้โหนะครับเปิดเกมมานี่น้องเต้ยัง ถือว่าวอร์มยังไม่ถึงนะฮะขา ยังไม่เท่าไหร่นะฮะเส้นสายนะยังไม่ยืดนะครับ เครื่องร้อนช้านะสำหรับน้องเต้นะครับ แต้ม4-0แล้วนะฮะ กะลาเสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายนะน้องเต้ตักรองเท้านี่นะฮะจังหวะเกมเสิร์ฟนี้ทำได้ดีนะครับ ตัดหน้าซ้ายอย่างเนียนนะฮะลูกพลิกเน็ตลงนะครับขยับไปอีกแล้วนะฮะเป็น5-0โอ้โหนะฮะดูว่าน้องเต้นี่จะล็อกเกมเสิร์ฟทางด้านกะลาได้หรือเปล่านะครับ ครึ่งทางแล้วนะฮะเกม12แต้มไม่มีดิวนะครับ เสกสรรเตะกับใครครับแอดมินเสกสรรทับทองจับคู่กับแปะนะฮะหรือเจ้าบัตนะโอ้โหนะฮะหลงเกมเสิร์ฟนะเข้าหน้าซ้ายนะ เสิร์ฟเอสนะฮะเป็นสกอร์นะ6-0นะดูน้องเต้จะเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะ6แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับครึ่งทางของเกมแล้วนะครับน้องเต้ขอไปอยู่ฝั่งโน้นบ้างนะกาลาต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะครับดูว่า เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะ เปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับ
4-4
สนามฟอเจ็ดนะฮะทางด้านเสกสรรทับทองคู่กับเจ้าแปะนะครับ อดีตทีมชาตินะครับจับคู่กับ นักเตะลีกนะฮะลีกของสโมสร สโมสรอะไรนะผมจำไม่ได้ละ พิษณุโลกนะครับ เหลี่ยมหลังเท้ากับแปรล้วนๆนะฮะทางด้านเสกสรรกับเจ้าแปะนี่ใช้หลังเท้าอย่างเดียวนะหลังเท้าล่างนะครับส่วนทางด้านชิดบางพลีนะฮะ เอาไปไหนแล้ว ฝั่งโน้นเอาไหมนะ ส่วนทางด้านชิดบางพลีนี่แปรล้วนๆนะฮะกระโดดแปรได้นะครับส่วนหลังเท้านี่ก็กระโดดหลังเท้า ล่างขึ้นได้นะครับ คอยดูแล้วก็คอยติดตามได้นะฮะเย็นนี้นะครับประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับได้รับชมแน่นอนนะครับ ที่สนามบางพลีฟอเจนนะครับผมจะเดินทางเข้าไปนะแต่ดูตะกร้อเดี่ยวคู่นี้ก่อนนะโอ้โหนะฮะไข่แตกมาแล้วนะสำหรับทางด้านน้องเต้นะครับกะลานี่กระโดดถีบติดตาข่ายไปนะครับไล่มาห่างๆเป็น1-6นะครับ ติดตามชมพี่ชิด 2-1 ครับครับผมลูก พ่อเดชฤทธิ์สยามนะฮะแท็กซี่ลบให้ผมนะ น้องกะลานะฮะเปิดหัวไปถีบยาวๆนะครับ สบายดีครับผมคุณสิทธิ์สมตระกูลนะเพื่อนทางสปป.ลาวของเราเข้ามารับชมอย่างล้นหลามนะ223ท่านแล้วนะโอ้โหนะแฟนๆของน้องเต้แล้วก็ทางด้านกะลานี่ก็เยอะพอสมควรนะแชร์ยาวไปนะฮะ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะฮะแต้ม6-1นะ น้องเต้หมุน นะเข้าเหลี่ยมเซนเบนเอ้าเตะไปติดเกี่ยวโอ้โหนะฮะทางด้านกะลานี่นึกว่าลูกจะข้ามไปนะครับก็เลยไม่กระโดดถีบตามน้ำนะครับ โอ้โหน่าเสียดายจังหวะนี้จะเป็นสกอร์อยู่แล้วนะครับ มวยน่าจะสู้กันไม่ได้ครับน้องเต้นี่ยังสภาพยังไม่ฟิตนะฮะก็เลยเตะราคาซ้อม 2,000 นะฝั่งละ 2,000 นะกะลายกเข้าไปถีบหน้านี่จ่อๆไม่เหลือนะฮะ รอติดตามครับครับผมคุณวรายุทธโพทองนะครับเข้ามารับชมแล้วรอติดตามแล้วขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับตะกร้อไฟเตอร์นะฮะก็กดติดตามไว้นะเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าผมนำคลิปใหม่ๆไปลงนะทางช่อง YouTube จะได้เข้ามารับชม ได้ทันท่วงทีนะครับฝากด้วยทั้งสอง ช่องทางนะครับ แต้ม6-1นะฮะกะลาได้เสิร์ฟตัดมาฝั่งหน้าขวาโอ้โหนะฮะขยับตัวไม่ทันแล้วแต่ว่าลูกออกนะครับ แต้ม1-6นะฮะ ก็ยังพอมีโอกาสทานนะสำหรับน้องเต้โอ้โหนะเสิร์ฟมาง่ายนะเข้าหน้าซ้ายกะลายกเข้าไปจ่อนะนี่ถีบติดเกี่ยวนะฮะทันไหมน้องเต้โอ้ยลูกติดหัวเสานะเสียนะครับ สายโกงมาไหมแอดฮะมานะฮะสายโกงก็มานะครับวันนี้นะฮะ
ไม่ปกติไงไม้ไม่ยาว
เพราะว่าเป็น แฟนๆกองเชียร์นะครับสนามไหนเขามีเตะกันก็มานะฮะ แต้ม6-1นะครับกะลานะเสิร์ฟ ก็ที่จะไล่เส้นไปอีกแล้วนะฮะแต่จังหวะนี้น้ำหนักขาดไปอยู่นิดนึงนะครับ คู่ต่อไปไผเตะครับคู่ต่อไปนะฮะดูก่อนนะฮะว่าจะเป็นใครเตะ แต่ว่าคู่ในรายการมาแล้วนะพี่เหลือเฟือจับคู่กับป๋าเล็กคาเคนะครับเตะกับน้องเต้จุฬาจับคู่กับ น้องซิโร่นะฮะและคำหัวเปเวทเล็กๆนะครับแต่ว่าตัวคุมนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะชิงรางวัลนี่ขั้นต่ำ 10,000 บาทนะฮะรอติดตามได้โอ้โหนะฮะเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายเป็นแต้มตลอดเลยนะฮะทางด้านน้องเต้นี่เปิดหลุดนะขยับหนีออกไปเป็น7-1แล้วนะครับเกมเสิร์ฟของกะลานี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะถ้าเกมรับไม่แน่นพอมีเป๋มีแฉลบนะครับ แก้วครับผม พี่เต้จะไหวเปล่าครับแอดมินนะถือว่าเป็นงานลำบากของน้องเต้จุฬาเลยนะฮะ นี่นะฮะเกมเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะฮะช่องโหว่ของกะลาให้เจาะนะครับ ขยับไปอีกหนึ่งแต้มเลยนะฮะ8-1นะโอ้โหนะฮะ เสิร์ฟเอสไปหลายลูกแล้วนะครับเกมไล่หน้าซ้ายนะครับ ไม่น่าจะรอดครับใช่นะฮะ โอ้นะฮะหนักพอสมควรนะครับถ้าจะกลับมาสู่เกมนะ แต่ต้องเล็กล็อกไว้ก่อนฮะล็อกเกมเสิร์ฟไว้ก่อนหมุนแน่นอนเต็มรอบลูกนี้เตะยาวมาติดหัวกะลานะฮะยกเข้าไปจอหน้านิด โอ้โหนะฮะมงลูกนี้ไม่ผ่านนะฮะน้องเต้ซ้ำอีกทีนึงนะเข้าหน้าซ้ายอย่างแน่นนะ กระทืบจอดอย่างเนียนเรียบร้อยโอ้โหนะฮะขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะ ตะกร้อนะฮะกะลานี่ถือว่า โหนะทีเด็ดทีขาดนะถือว่าใช้ได้นะฮะเป็นเวทต้นๆเลยนะครับ แอมเถียงเหนียวมาบ่ไม่มานะฮะ FC ครับครับผมคุณก๊อกเสียลายนะฮะเข้ามารับชมนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมทางเพจ ลบไปผมเนี่ยลบไปผมเนี่ย9-1นะฮะเสิร์ฟไล่หน้าขวาไปนะฮะน้องเต้อู้ control ลูกไม่อยู่นี่ฮะ แต่ว่ากาลานี่ยังหลุดไปเองนะฮะตักหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับ เกมเสิร์ฟนี้มีผลเลยนะฮะ ไล่หน้าซ้ายหน้าขวาสุดนะครับทำให้น้องเต้นี่ control ลูกไม่อยู่ก็เตะไม่ได้นะฮะ เต็ม1-9นะครับ เสิร์ฟหยอดหน้าซ้ายแล้วกาลารับยกหัวเข้าไปกระทืบเรียบร้อยนะครับ บอกตีอย่าบังครับบอกไปแล้วนะฮะ ตะกร้อมวยตะกร้อหูนะฮะเซียนตีนะครับ เทพโยเตะกับจีนอุดรใครชนะแอดเทพโยเตะกับจีนใครชนะ ถ้าไม่ตอบก็ถือว่าแพ้นะฮะเทพโยนะครับมาอยู่ข้างๆผมเนี่ยฮะเงียบนะครับแสดงว่าแพ้นะครับ เข้าหน้าซ้ายนะฮะโอ้นะฮะหน้าซ้ายของน้องเต้นี่มีปัญหาจริงๆนะครับ ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับทางด้านกะลาพม่าเดินสายนะครับ10-1นะฮะ โอ้ทิ้งห่างไปเลยนะฮะ กลับมาได้ก็ปาฏิหาริย์นะสำหรับน้องเต้นะครับก็เอาใจช่วยนะต้องล็อกให้อยู่นะครับแต่ก็ยังไม่เกมนะครับ หน้าซ้ายอีกแล้วนะฮะโอ้นะฮะเกมเสิร์ฟของกะลานะครับลูกพุ่งยังกระจรวดนะครับ แชร์ให้แล้วเด้อครับผมขอบคุณนะคุณบัวกันนะแชร์ให้นะครับ แต้ม1-10นะฮะน้องเต้เสิร์ฟมาง่ายเกินไปนะครับเข้าหน้าซ้ายก็จริงแต่ว่าลูกไม่เนียนพอนะโดนถีบยัดตัวไปเลยนะครับ FC เทพโย ยันขอนแก่นครับนะคุณสุริยันเชฟมิวสิกนะฮะขอกอนะฮะ เข้ามารับชมเป็น FC เทพโยนะ ชิงรางวัลน้อยไปหน่อยหรือเปล่าครับเต้เลยไม่เอาเต็มขาด ครับผมว่าแล้วน้องเต้ยังสภาพไม่ฟิตนะฮะยังไม่ค่อยสู้ราคาเท่าไหร่นะฮะถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวของน้องเต้จุฬานะฮะ สภาพยังไม่ฟิตนะฮะถ้าฟิตนี่ก็ ไม่รู้ว่าจะสู้กันที่เท่าไหร่นะครับยังไม่เป็นทางการนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ สอบถามน้องเต้นะครับเมื่อ2ปีก่อนนะเคยชนะกะลามา15-13 แต้มนะช่วงนี้น้องเต้ช่วงนั้นนะฮะน้องเต้ฟิตนะฮะสภาพสมบูรณ์นะครับ ชนะมาแต่ตอนนี้ฟอร์ม drop ลงไปนะครับนี่นะอย่างที่เห็นนะสกอร์นะครับ ค่อนข้างห่างนะครับ แต้ม2-10นะฮะน้องเต้เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายมานะกะลา ยกหัวเข้าไปหน้านี้จ่อๆกระทืบเอ้าติดเกี่ยวข้ามมายังอยู่หลุดไปนะฮะโอกาสเป็นของน้องเต้เต็มรอบแน่นอนลูกนี้เตะมาหายนะครับขยับอีก1แต้มนะครับเป็น3-10เอาละฮะ ยังพอมีหวังนะฮะไล่มาทีละแต้ม2แต้มนะฮะถ้ารับเกมเสิร์ฟของกาลาได้นี่พอสู้นะสำหรับน้องเต้จุฬานะ เสมาดบ ชัดเจนครับผมหลักสี่ครับผมคุณทองพูนนะแจ้งความชัดเจนเข้ามาชัดเจนดีครับคุณศรีบุญเรืองนะแจ้งความชัดเจนเข้ามานะฮะ เข้าหน้าสายเอ้ากะลามีเป๋นะลูกห่างนะลูกนี้ตีหัวไปน้องเต้เกี่ยวได้นะฮะโยงเข้ามาลูกห่างตีหัวขึ้นมาโอ้โหเหลี่ยมดีด้วยนะขยับมาอีก1แต้มนะครับเป็น4-10นะฮะ ตามมาห่างๆนะครับ โหนะฮะแฟนเพจนะฮะ เริ่มทยอยเข้ามาดูเรื่อยๆเลยนะทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเพจนะเพจตะกร้อไฟเตอร์นะฮะ ช่อง YouTube ก็ช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะตัดยอดหน้าขวานะครับกะลายกเข้าไปกระทืบยาวๆนะฮะเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านกะลานะฮะได้เสิร์ฟ ดูนะฮะ2แต้มเกมนะครับเกม12แต้มไม่มีดิวนะครับ แต้ม10-4นะ นะฮะกะวัดหัวนิดเลยนะครับไม่ข้ามเอานะฮะโอกาสมีนะฮะสำหรับน้องเต้นะครับ 4-10นะครับ เสิร์ฟปั่นหน้าขวานะกาลาหลุดเหมือนกันเอาละฮะไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น15-10แล้วนะฮะเหลือครึ่งทางทันนะฮะ โอ้โหนะฮะสตาร์ทเครื่องร้อนช้าเกินไปหรือเปล่าสำหรับน้องเต้หรือ ว่ายังพอมีนะครับ ถ้าล็อกไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสนะฮะที่จะพลิกแซงท้ายเกมนะครับแต้ม5-10ปั่นหน้าขวานะฮะ กาลา ยกเข้าไปแตะยอดติดเกี่ยวน้องเต้ทันไหมไม่ทันนะฮะ ชัดเจนแล้วครับผมคุณสมยศนะฮะดูอยู่ชะอำครับชัดเจนครับขอบคุณนะคุณสุจินดานะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะฮะ ราคาเท่าใดคุณบวนนะฮะสอบถามมาราคาอยู่ ที่ 4,000 บาทนะชิงเงินรางวัลนะครับ แต้ม10-5นะครับตัดยอดหน้าซ้ายน้องเต้เต็มรอบแน่นอนลูกนี้นะฮะเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะถ้าเบรกเกมเสิร์ฟได้นี่พอมีลุ้นนะครับ เต้ยังไม่ฟิตครับใช่นะครับน้องเต้นี่ยัง สภาพยังไม่ 100% นะสภาพยังไม่ฟิตนะฮะ แต้ม5-10นะฮะ เสิร์ฟปั่นหน้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อยนะฮะเป็นแต้มขยับมาอีกหนึ่งแต้มแล้วล่ะโอ้โหนะฮะกองเชียร์เริ่มจะมีเสียงดังขึ้นมานะครับแฟนคลับน้องเต้นี่ก็เยอะนะฮะกาลาก็มีนะฮะ เอาละครับถ้าเกมสูสีนี่น่าจะมันกว่านี้นะฮะ6-10เหลือ4แต้มทันนะ ไล่หน้าซ้ายมาลูกนี้เอ้ามีหลุดเหมือนกันถีบโอ้โหนะฮะยังมีความเร็วนะฮะสำหรับกาลานะฮะยกได้นี่ถีบลูกช็อตหน้าเน้นนะครับ พิชิตขาหายเจ็บยังครับ ยังนะฮะยังเจ็บอยู่นะครับอาการบาดเจ็บยังไม่หายนะฮะ สภาพกลับมาแค่ 40% 50% นะครับ แต้ม10-6นะฮะห่าง4แต้มกาลาได้เสิร์ฟนะฮะ เข้าหน้าซ้ายน้องเต้รับยกเข้ามาหมุน360ยาวมาดีโอ้โหนะฮะเตะจากกลางคอร์ดนะครับลูกพลิกเน็ตลงเฉยเลยนะฮะ เอาละฮะเกมล็อกของน้องเต้มาแล้วนะครับ สุดๆครับผมคุณชัชวาลนะฮะระยองชัดเจนมากๆครับคุณโทนี่นะฮะแจ้งความชัดเจนมาจากระยองนะฮะ351ท่านแล้วโอ้โหนะฮะแฟนๆของน้องเต้และกะลานี่เยอะนะครับกระโดดถีบจอหน้าเน็ตไม่เหลือนะครับเอาละฮะ ถ้าตะกร้อล็อกร้อยอย่างนี้นะครับพอได้สู้นะสำหรับน้องเต้จุฬานะครับ แต่ 2-1 สู้อาร์ตใช่ไหมครับใช่นะครับผมมีรายการเตะวันอาทิตย์นี้นะฮะก็ซ้อมให้น้องอาร์ตนะครับ แต้ม10-6นะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะฮะสำหรับน้องเต้จุฬานะ ถ้าจะอยากมีโอกาสโอ้โหลูกนี้มีเป๋ยังไงพี่เหลือเฟือโอ้โหนะยังกลับมาได้นะกะลานะถ้านิ่งพอน่าจะเป็นแต้มเรียบร้อยนะเป็นแต้มขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ11-6แต้มนะครับ นี่นะฮะเกมสืบของกะลานะครับ รับเป๋ก็ นะได้แค่ประคองนะครับ ดูว่าจะปิดเกมได้หรือเปล่านะสำหรับทางด้านของกะลาพม่าเดินสายนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาดูท้ายเกมด้วยนะฮะ11-6นะเสิร์ฟไล่หน้าขวานะครับลูกนี้นะฮะ เตะยาวมาเรียบร้อยนะครับยังล็อกอยู่นะครับ ถ่ายสดใช่ไหมครับสนามไหนครับ ใช่นะครับไลฟ์สดนะครับ คุณณัฐวุฒินะสอบถามมานะสนามตะกร้อปีนังนะฮะสนามปีนังอยู่ ซอยพระราม3 81นะครับ แต้ม6-11นะฮะน้องเต้ตัดหน้าขวาลูกนี้โอ้โหนะฮะออกข้างไปนิดเดียวนะครับ สระบุรีชัดเจนครับผมขอบคุณนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะฮะทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะเม็ดเดียวเกมนะครับ กลานะฮะตัดหน้าซ้ายน้องเต้อยู่ไหมลูกนี้ยกหมุน360เตะไม่ข้ามเกมนะเป็นฝั่งทางกลาพม่าเดินสายนะเอาชนะน้องเต้จุลาไปได้นะฮะโอ้นะฮะ ต้องดูนะฮะว่าน้องเต้นี่สภาพเต็มร้อยนี่จะขอสู้ใหม่หรือเปล่านะฮะมีราคาแน่นอนนะถ้าสู้ไฟต่อไปนะครับเป็นการออกคนละเกมนะฮะ เคยเจอกันมาน้องเต้ชนะมานะฮะครั้งที่2นี่ก็เป็นทางด้านกลาพม่าเดินสายชนะนะครับดูไฟที่3ไฟตัดสินนะต้องติดตามนะว่าจะเจอกันอีกเมื่อไหร่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะผมจะนำคลิปใหม่ๆไปลงทางช่อง YouTube ให้ดูนะฮะกดติดตามไว้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมก็เข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะฮะ
เอาเสียมาอีกล่ะ โอ้เอาผู้อื่นลงเลยตัวเว้ย
ก็ขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะคุณสมัยนะเข้ามารับชมท้ายเกมนะครับแจ้งว่ามาเลเซียชัดเจนกำลังดูที่เวียดนามครับชัดมากครับผมขอบคุณทุกท่านนะทั่วประเทศนะทั่วโลกนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะฮะแฟนคลับก็มีเยอะพอสมควรนะฮะเป็นเพจน้องใหม่นะฮะเพิ่งทำขึ้นมานะครับก็มีการตอบรับอย่างล้นหลามนะฮะก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับแอดมินชิดภูพันธ์นะครับ บรรยายเกมนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีนะครับ